สวัสดีค่ะ นี่คือแบบประเมินพฤติกรรมที่ยึดมั่นความซื่อสัตย์สุจริตของเด็กและเยาวชนไทย สำหรับเพื่อนของเด็กปฐมวัย ของโครงการวิจัยประเมินพฤติกรรมที่ยึดมั่นความซื่อสัตย์ของเด็กและเยาวชนไทย เมื่ออ่านคำชี้แจงแล้ว ให้กดตกลงค่ะ ส่วนที่ หนึ่ง ข้อมูลนักเรียนที่ประเมิน ให้คุณครูกรอกข้อมูลนักเรียนที่ถูกประเมินให้ครบถ้วน มีจำนวน สี่ ข้อค่ะ ส่วนที่ สอง ข้อมูลพื้นฐานนักเรียนตอบแบบสอบถาม ให้คุณครูกรอกข้อมูลนักเรียนที่ตอบแบบสอบถามให้ครบถ้วน มีจำนวน สี่ ข้อค่ะ ส่วนที่ สาม พฤติกรรมที่ยึดมั่นความซื่อสัตย์สุจริตของเพื่อน ให้คุณครูอ่านคำถามจำนวน ห้า ข้อ ให้นักเรียนที่เป็นผู้ประเมินเพื่อนฟัง และให้นักเรียนตอบคำถามแต่ละข้อ เพื่อเป็นการสะท้อนพฤติกรรมของนักเรียนที่ถูกประเมิน โดยคุณครูเป็นผู้บันทึกคำตอบแต่ละข้อค่ะ เมื่อคุณครูได้กรอกข้อมูลและคำตอบแบบประเมินเพื่อนของเด็กปฐมวัยครบถ้วนแล้ว ให้กดปุ่มส่งแบบสอบถาม และกดปุ่มยืนยันส่งแบบสอบถามอีกครั้ง จากนั้นข้อมูลจะปรากฏคำว่า บันทึกแล้ว เป็นการเสร็จสิ้นการทำแบบสอบถามค่ะ